และนี่ก็คือหน้าตาของอั่วนอกไส้เห็นบ่คะให้เบิ่งใกล้ๆนะคะอั่วนอกไส้ที่แม่น้อยเฮ็ดนะคะก็สิมีผักนิดหน่อยนะคะเราก็จะกินกันแม่น้อยก็มีข้าว จานหนึ่ง ก็มีแจ่วเฮาถ้วยเก่านี่แหละ แจ่วถ้วยเก่าเรานี่แจ่วบักกอกนะจ๊ะ เราก็จะกินกันซ้ำนี่แหละเห็นบ่คะก็กินได้แน่นอนนะคะเราจะกินข้าวกันนะจ๊ะนี่ อั่วนอกไส้นะจ๊ะเดี๋ยวเรากินกันเลยเนาะค่ะ มากินข้าวกินข้าว อั่วนอกไส้ กระเจียวบักกอกเหลือแบบมื้อเช้านะคะ ง่ายๆ หอมหอมพี่น้องเอ้ยเอา ให้เบิ่งใกล้ๆนี่ หอม มันหยัง ข้าวก็ฮ้อน ใส่คั่ว ก็ฮอดจะออกจากช่องฟรีซโน่นช่อง ออกจากเตาอบ เบิ่งเครื่องค่ะเบิ่งเครื่อง กินมาแต่ไกลนะจ๊ะรสชาตินี่ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะ เข้มข้นเด็ดสละตีนะจ๊ะสำหรับรสชาติ เผ็ดแท้แน่นอน เผ็ดออกเค็มนิดๆนัวๆกินกับข้าวฮ้อนๆ โอ้ยสุดยอดแจ่วเจียวบ่ต้องเลยเห็นบ่ แนะนำอย่างหนึ่งนะคะ สำหรับพี่น้องที่จะเฮ็ด แนะนำให้เอา หมูหรือเนื้อติดมันนะคะ ถ้าล้วนๆบ่แนะนำนะคะมันแข็งมันบ่แซ่บมันบ่เป็นก้อนจังซี่นะคะ บอกไว้ก่อนนะคะ มันจะแข็งอย่างมาก แล้วคุณจะไม่ได้ คุณจะกินแบบบ่มีรสชาติจะไม่ได้ความอร่อยนะจะบอกไว้ก่อน เนื้อล้วนๆบ่แซ่บแน่นอนขอบอกเลย ต้องติดมัน โอ้ยฮ้อน ฮ้อนแต่แซ่บ เฮาอยู่เมืองนอก บ่ต้องไปร่ำไรนำไส นำมันเลย เฮ็ดแบบแม่น้อยได้กินแน่นอน นี่เลย อ้าปากเลยพี่น้อง อ้าปากเลยนี่นะ อับ อ้ำ อ้ำ อ้ำเลย อื้อหือ สุดติ่ง แจ่วบักกอกก็แซ่บครับ ข้าวก็ฮ้อน แซ่บคักแซ่บแน่ ไม่มีคำบรรยาย ไส้อั่วเน้นๆ ยางตายออกแล้วพี่น้อง หยิบกระดาษก่อน เทิงเผ็ดเทิงฮ้อน เนื้อแซ่บครับ ไม่ผิดหวัง และคุณอาจจะสงสัยว่าแม่น้อยคือคิดได้ยังไง แม่น้อยเฮ็ดกินประจำนะคะ แต่ว่าบ่ได้เอาออกยูทูบแต่กี้ แต่ก่อนเฮ็ดก็บ่เคยได้ออกยูทูบเนาะ เมนูต่างๆ ก็ได้ เจ้าเนี่ย เดี๋ยวเจ้าสิน้อยใจ ของฮ้อนๆ อั่วก็ฮ้อนๆ เผ็ดๆ ซะละ <coughs> หอม หอมตะไคร้ หอมใบมะกรูด หอมเครื่องเฮาตำเข้าไป มันจะเครื่องล้วนๆ เนาะ โอ้ย เบิ่งใกล้ๆ เนี่ย เมนูนี้ข้าวเหนียวจ้ำเนาะ ก็แซ่บสุดๆ นะจ๊ะ แม่น้อยเป็นลาวข้าวเจ้านะคะ แม่นลาวข้าวเหนียว กินข้าวเจ้าหลายกว่าข้าวเหนียว โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บ เว้าได้คำเดียว ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บแซ่บไปถึงทรวง ถ้าใส่ใบตองปิ้งทั้งแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ คันเฮ็ดอยู่บ้านนอกเฮา ใส่ใบตองเลยเด้อจ้ะเด้อ บ่ต้องเอามานึ่งบ่ต้องเอามาหยังเลย ใส่ปลาแดกใบตองแล้วใบตองแล้วก็ ย่างไฟอ่อนๆค่อยๆมันหมเข้าไปให้เนื้อมันค่อยๆสุกเด้อ จังซี่เลย มันสิหอมมันสิแซ่บอีกรสชาติหนึ่ง โอ้เผ็ด ที่อัปโหลดวิธีให้พี่น้องเลยทันที ให้รวดเร็วทันใจ โอ้ยเผ็ดเผ็ดเผ็ด เฮ้ย ใหญ่สูบยา เหม็น ผ่านสโมกเฮียนะเพื่อนๆ ยังมาซอง ว่าสูบยานี้ก็ได้ โอเค กินไปน้ำอับไปน้ำ โอ้ สุดติงสุดติงจริงๆ แน่นๆ โอ้ เมนูฆ่าตัวเอง แต่มันก็อร่อย หยุดไม่อยู่ ยอด นี่เลย เว้าบ่ได้ มันเผ็ด <laughs> ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อน คำสุดท้าย แจ่วเหลือไว้จ้ำมื้ออื่น ที่เหลือทุกอย่างหมดนะคะ ลองไปทำกินดูนะจ๊ะ ด้วยรักจากใจรักนะ จุ๊บจุ๊บ